มาสเตอร์อาเธอร์ ขออภัยที่ให้รอนานครับ ในที่สุดเราก็สามารถทำสำเร็จ นี่คือหุ่นยนต์เมดมารี
เธอดูเหมือนมนุษย์มาก ฉันไม่คิดว่าจะทำมันขึ้นมาได้จริงๆ นั่นคือพลังของซีเทล บริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ไม่มีอะไรที่บริษัทที่ฉันรับช่วงต่อทำไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ฉันก็ยังไม่ไว้วางใจมันอยู่ดี ฉันต้องเข้าไปใกล้ให้มากกว่านี้ เฮ้อ จิ แล้วเหรอ เอ๊ะ
ด่วนๆ นี่ถังดับเพลิงแล้วไป
ไม่ ไม่จริงอะ
นี่มันหุ่นยนต์ของจริงสินะ
เอ่อแม้ว่าจะมีการเกิดระเบิดขึ้น แต่การแสดงออกของมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิด
ไม่ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ ฉันเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดา ที่ไร้อารมณ์ ทำงานเป็นเมด
หนี้ของพ่อแม่คุณพวกเราจัดการให้หมดแล้ว และเราจะส่งคุณไปโรงเรียนอีกด้วย
ฉันตกลง
การที่คุณตอบกลับทันทีแบบนี้ แสดงว่าคุณตกต่ำมากเลยสินะ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมคอยตามดูคุณมานานแล้วต่างหาก มารีอีแวน อายุ สิบหก ปี ในฐานะเด็กอัจฉริยะในศิลปะการต่อสู้ คนเป็นที่น่าดึงดูดความสนใจของสื่อ ก็ไม่เคยทำให้ขนบนคิ้วของคุณกระตุกแม้แต่เส้นเดียว เหมือนกับหุ่นยนต์ที่ไร้อารมณ์ยังไงล่ะ คำขอผมก็คือ อยากให้คุณมาทำงานเป็นเมดในคราบของหุ่นยนต์ยังไงล่ะ
ฮะ
ผมสัญญากับคนบางคนไว้ ว่าผมจะสร้างหุ่นยนต์แม่บ้านให้ ผมต้องตายแน่ๆถ้าเขารู้ว่าผมหลอกเขาน่ะ ช่วยผมด้วยเถอะ ผมขอร้องละ
และฉันก็รับงานในที่สุด แต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าคนคนนั้นจะเป็นลูกชายของกลุ่ม ซี เทส Group นี่ แต่ระเบิดเมื่อกี้มันคืออะไรกัน
ต้องขออภัยกับเรื่องเมื่อกี้ แต่คิดว่าห้องนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว หืม เธอ ที่ทำความสะอาดตรงนั้นน่ะ ออกไป
ฮะ
เธอแน่ใจนะว่าทำความสะอาดห้องของฉันดีแล้ว แล้วก็คนที่ยุ่งกับนาฬิกาก็คือเธอใช่ไหม
อะ
เราจะพาตัวคุณออกไปข้างนอก
ไม่ นี่คุณสั่งฉันทำ
เราจะฟังคำแก้ตัวของคุณทีหลัง
เอ๊ะ
อีกสักพักหนึ่งบนชั้นสองของอาคารฝั่งตรงข้ามประมาณห้าสิบเมตร จะมีใครบางคนเฝ้าดูฉันอยู่ จัดการซะ
รับทราบครับ
ฮะ
มีเครื่องดักฟังใต้โต๊ะ
ฮะ
มีอะไรส่งมาที่นี่บ้างไหม
มีทั้งหมดสี่กล่องครับ
อย่าได้เปิดมันเชียวล่ะ พวกมันคือระเบิดทั้งหมด
ฮะ
แต่นี่มาจากแฟนของคุณ คุณหนูแมรี่ครับ
หืม ช่อดอกไม้เหรอ ฉันก็คิดอยู่แล้วว่ามีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเธอตั้งแต่แรก เธอเป็นผู้หญิงที่หยาบคายกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ซะอีก มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจ ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาของตนเอง พวกเขาจะทำร้ายปล้นทรัพย์และหลอกล่อผู้อื่นโดยไม่สำนึกผิดเลยสักนิด ตราบที่เรารู้สึกได้ถึงอารมณ์ก็จะมีความโลภอยู่เสมอ นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องกำจัดตัวเองออกไป และสิ่งเดียวที่ฉันไว้วางใจได้ก็คือสิ่งไม่มีชีวิต
อ่าคนคนนี้เกลียดมนุษย์แบบสุดๆไปเลยนี่ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้มาบ้างแล้วก็เถอะ
ความจริงก็คือมาสเตอร์อาร์เธอร์คือหัวหน้าครอบครัวซีเทสคนต่อไป เป็นลูกนอกสมรสทำให้มีญาติพี่น้องมากมายไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก หลังจากการทนทุกข์ทรมานจากความพยายามในการโดนวางยาพิษ การลอบสังหาร การลักพาตัว และการถูกคุมขังนับไม่ถ้วนตั้งแต่ยังเป็นเด็กเขาก็เกิดความไม่ไว้วางใจในมนุษย์อย่างรุนแรง และบุคลิกของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยวไปหมด แต่เขาก็ต้องการสาวใช้อยู่ดี
แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นหนักขนาดนี้นี่
ฉันน่ะเกลียดมนุษย์ แต่ในหมู่พวกเขาฉันจะบอกเธอเกี่ยวกับประเภทของมนุษย์ที่ฉันเกลียดที่สุด ก็คือคนโกหก คนที่โกหกฉัน ฉันจะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อลบมันออกไปจากสังคมโดยสิ้นซาก
อะ
ปัจจุบันกำลังแกล้งทำเป็นสาวใช้หุ่นยนต์ และยังโกหกเขาอีก
มันแย่กว่าที่คิดซะอีก ฉันจะทำยังไงดีถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมา
ช่วยออกไปแล้วทิ้งฉันไว้กับเมดคนนี้สักพักจะได้ไหม
แน่นอนครับ มาสเตอร์
อะไรนะ ฮะ ฉันจะทำยังไงดี ไม่ว่าจะดูยังไง ฉันก็เหมือนมนุษย์ธรรมดา งานนี้ฉันตายแน่ๆ ฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องตายแน่ ฮะ
นี่มันสุดยอดไปเลยหุ่นยนต์เมดเหรอนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน
ฮะ
ว้าวหุ่นยนต์เมดตรงหน้าฉันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยนี่ฉันยังอยู่ในนิยายรักหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยเฮ้ เธอจะยอมให้ผมเรียกเธอว่ามารีได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คนเดียวกับก่อนหน้านี้จริงเหรอ ช่วยเรียกฉันตามที่คุณต้องการ
ว้าวเหลือเชื่อฟังดูเหมือนเด็กผู้หญิงพูดเลย
ตอนนี้เขาดูเป็นมิตรกับฉัน แต่ว่าฉันต้องตายแน่ถ้าเขารู้ความจริง ฉันควรจะไปทำงาน เอ่อ ฉันจะทำความสะอาดในห้อง
อ่าที่สำคัญกว่าทำไมเราไม่มากินของว่างด้วยกันล่ะผมซ่อนมันไว้ในตู้นี้เห็นเปล่าอ๋อแต่ผมลืมไปว่าเธอเป็นหุ่นยนต์นี่นาอุ๊ฟความผิดฉันเองความผิดฉันเอง
ฮะ
งั้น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 มาดูของสะสมผมดีกว่าตอนสุดท้ายของอนิเมะเรื่องเนี้ยติดอันดับต้นๆเลยนะผมตั้งแต่จะดูมันเหมือนเด็กประถมเลย
อย่างกับเด็กประถม
เอาล่ะเอาล่ะเรื่องทำความสะอาดเอาไว้ก่อนเลยนะฉันชอบเรื่องนี้มากเลยมานั่งดูด้วยกันเถอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อะ
จะบอกความจริงกับเธอให้ฟังนะผมตกใจมากเลยตอนเห็นเธอครั้งแรกอะเธอขับเคลื่อนด้วยอะไรเหรอและใช้พลังงานประเภทไหนในการขับเคลื่อนล่ะ
เอ่อ นั่นมัน อาจจะเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สองเท่าละมั้งคะ
ฮะ
อ่า ฉันจะทำยังไงดี ไม่มีทางที่เขาจะเชื่ออะไรแบบนี้แน่ เขาต้องรู้ตัวแน่
ผมเห็นด้วย
เขาเชื่อมันเหรอ เขาไม่เหลือคราบในเวอร์ชั่นเย็นชาและโหดร้ายจากก่อนหน้านี้เลย
โอ้ฉันเกือบลืมไปแน่มารี
ฮะ
ฉันมีเรื่องที่ต้องถามเธอจริงๆผมน่ะต้องบังคับตัวเองให้ทนกินมันในระหว่างงานเลี้ยงอาหารค่ำทุกครั้งเลยแต่จริงๆแล้วผมเกลียดพริกหยวกละมารีเธอช่วยจัดการให้ผมได้มา
อะอะไรกัน ความรู้สึกแบบนี้ มันคืออะไร
พวกนายมาสาย ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้า วินาทีฉันต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวคนต่อไปนะรู้ไหมคนที่ไปตรงต่อเวลาจะไม่สามารถทำสิ่งใดๆให้ลุล่วงได้และความไว้วางใจของพวกเขาก็จะหมดไปคุณจะทำยังไงถ้าสิ่งนี้ทำให้ชื่อเสียงของฉันและบริษัทของฉันเสียหาย ฉันน่ะชอบโฆษณาเดินแบบนี้มาก ดังนั้นฉันต้องตั้งใจดูมากกว่าคนอื่นนะ
เออผมขอโทษครับ
เขาน่ากลัวแต่เช้าเลยแฮะ
สำหรับตารางเรียนของฉันในวันนี้จะมีไวโอลินและเทนนิส หลังจากนั้นก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศและเศรษฐศาสตร์ ตอนกลางคืนฉันจะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำกับพ่อและลูกชายของเจ้าของบริษัทลูกค้า แม้ว่าลูกชายคนนี้จะอายุมากกว่าฉัน แต่ฉันจำได้ว่าเขาขาดมารยาทบนโต๊ะอาหารมาก ถ้าเขากลัวประสาทฉันอาจจะแทงเขาและฆ่าเขาด้วยมีดในมือ
เขาไร้ปราณีและเลือดเย็น แต่ว่าเขาดีกับหุ่นยนต์มาก
เธอจะต้องปลอมตัวเป็นมนุษย์เข้าไปเรียนเพื่อผมนะ ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้น เธอต้องแจ้งให้ผมทราบโดยทันทีโอเค
ฉันงงไปหมดแล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่ดีขนาดนี้แฮะ
สำหรับการประชุมในตอนเช้าของวันนี้ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของการอภิปรายปัญหาสิ่งแวดล้อมวันเร็วๆนี้ จะขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์ อาเธอร์ หลุยส์ซีเทรส ขึ้นมากล่าว
ครับ
อ๋อ ใบประกาศนียบัตรมากมายที่เป็นของมาสเตอร์ เขาโดดเด่นมากเลย แม้ว่าเขาจะไม่ชอบพริกหยวก
คะแนนของจอมเผด็จการนั่นเพิ่มขึ้นอีกแล้วอ่ะเฮ้ยน่าเบื่อ
ทัศนคติที่อวดดีของเขาทำให้ฉันรู้สึกไม่ชอบเลยว่ะ
มาสเตอร์ของฉันมีศัตรูมากมายจริงๆ ถ้าพวกคุณไม่พอใจกับมาสเตอร์ของฉัน ทำไมพวกคุณถึงไม่ตั้งใจเรียนเพื่อให้เกรดดีกว่าเขาล่ะคะ แม้ว่าคุณจะพยายามซ่อนมันไว้ในคำพูดมากแค่ไหน แต่สิ่งที่ฉันได้ยินมันก็คือปมด้อยของพวกคุณเองนะคะ
นะนางนั่นมัน เธอคือสาวใช้คนใหม่ของอาเธอร์นี่
เกิดอะไรขึ้นกับเธอกัน ไอ้หน้าไร้ความรู้สึกนั่นอะไรกัน
แต่ฉันเห็นด้วยกับเธอ ไปทำให้เกรดของตัวเองดีกว่าฉันสิ ถ้ามาทำให้นายโกรธ แต่อย่าได้แตะต้องสาวใช้ของฉัน ไอ้โสโครก
เฮ้ย
พวกเราจะจำไว้
เดี๋ยว
ทำได้ไม่เลวเลยนะสำหรับหุ่นยนต์มารี
อะในตัวฉันมีโปรแกรมตอบโต้ฉับพลันนะคะ
<laughs> สำหรับผมนะใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกของเธอ มันดูน่ารักดีนะ
นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันที่มีคนพูดอะไรแบบนั้นกับฉัน
เฮ้ย วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ยาวนานเหลือเกิน
ยินดีต้อนรับกลับค่ะ
เย้ย
ฉันเตรียมผ้าขนหนูอุ่นๆไว้ให้คุณแล้วนะคะ
อ๋ออ๋อผมผมลืมไปแล้วว่าเธอมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเออขอขอบคุณนะ เออเออโทษทีนะมารีผมผมมีเรื่องจะถาม
มีอะไรเหรอคะ
ผผมขอนอนบนตักเธอได้มะ
ฮะ ค่ะ ถ้าเป็นคุณแล้วก็ตกลง ฮะ
มันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อ แต่เธอทำมาจากโลหะจริงๆสินะ
ขอโทษนะ แต่นั่นคือกล้ามเนื้อของฉันเอง
<laughs> นานแล้วนะ ที่ผมไม่ได้รู้สึกสงบสุขแบบนี้ ผมนะ ไม่มีทั้งพันธมิตรและเพื่อน ทุกคนที่เข้ามาหาผมอย่างเป็นมิตร รู้แล้วแต่มีเจตนาในใจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วก็เกิดขึ้นรอบๆตัวผมอย่างนี้วันแล้ววันเล่า นั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจใช้ชีวิตแบบนี้ ผมไม่ต้องพึ่งพาใครทั้งสิ้น เพราะผมเป็นคนพิเศษของพ่อ ถ้าผมไม่มีพันธมิตรสักคน ผมก็ต้องเข้มแข็งขึ้น ไม่งั้น
ฮะ โปรด พึ่งพาฉัน ฉันจะเป็นพันธมิตรของคุณเสมอ มาสเตอร์
ขอบคุณนะ มารี
เฉพาะเมื่อเขาอยู่กับฉัน เขาจะแสดงใบหน้าเด็กผู้ชายอายุเท่าเขา ฉันต้องการที่จะปกป้องมัน แต่ว่า ฉันโกหกเขา ถ้าในตอนแรกฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ เขาก็คงไม่ยอมเปิดใจให้กับฉัน การที่ต้องปกปิดความจริงไว้ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ถึงอย่างนั้นยังไงก็ต้องทำงาน อรุณสวัสดิ์ค่ะมาสเตอร์ ฉันเอาอาหารเช้ามาให้คุณแล้วค่ะ เอ๊ะ มาสเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเขายังมีสติอยู่ขณะที่ฉันเอายานอนหลับฤทธิ์แรงให้เขากินเนี่ยนะ มันคงจะต้านยานอนหลับได้นะมั้ง บางทีเขาอาจถูกฝึกมาให้ต้านยาพิษล่ะ
เวนเอ้ยพวกนายเป็นใครอะเป้าหมายของพวกนายคืออะไร เงินค่าไถ่เหรอ
เป้าหมายงั้นเหรอ แล้วได้รับเงินค่าขนมมา แล้วเขาบอกให้ฉันจัดการนายซะ จากนักเรียนโรงเรียนนายยังไงล่ะ ตอนนี้รออีกหน่อยนะ คนของเรากำลังจะมาที่นี่พร้อมกับสาวใช้ตัวน้อยของคุณเลยไม่ช้าแล้วล่ะ เราจะทำยังไงกับสาวใช้ของคุณดีนะ
ไม่ อย่าทำอะไรเธอนะ
ปากไปซะ นายช่วยดูฐานะของตัวเองซะหน่อยนะ อ่าใช่ ฉันเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับนายมา ถ้าฉันจำไม่ผิด ผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายของเมียน้อย ลูกชายของโสเภณีงั้นเหรอ เอองั้นการที่เขาเป็นผู้สืบทอดมันไม่ถูกต้องสิ จะต้องมีคนที่เหมาะสมกว่านายในครอบครัวแน่ เหลือเชื่อเลยวะทุกคนคงมีความสุขมากกว่านี้ถ้านายไม่ได้อยู่ใกล้
ฉันไม่ต้องการได้ยินอะไรแบบนั้นจากปากนาย ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าการมีอยู่ของฉันมันไม่จำเป็น
ไม่ค่ะ
ๆ เอ๊ะ
สิ่งที่ไม่จำเป็นก็คือพวกนายต่างหาก
เธอมาที่นี่ได้ยังไงกัน
ฉันบังคับให้ผู้ชายคนนี้นำทางมาที่นี่ ตำรวจก็กำลังมา
แม่งเอ้ยเธอ
จี
นี่ เออ โอเคโอเคฉันยอมแล้ว ดูสิ เออ
ว้า
เหลืออีกหนึ่งฮะ
เออ เออเออ
นั่นแหละ ช่วยพาทุกคนออกไปด้วยนะ
อา
มาสเตอร์
มารี
ฉันดีใจที่คุณปลอดภัยนะ ฉันนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไอ้นี่ มาสเตอร์ พยายามกลั้นเอาไว้นะคะ ทางออกอยู่ไหนกันนะ อืม อะ เราอาจจะหนีออกไปจากทางนั้นได้ ถ้าฉันเหยียบบนเก้าอี้และแบกมาสเตอร์ขึ้นไว้บนบ่า มันก็น่าจะถึงนะ มาสเตอร์ ฉันจะแบกคุณไว้บนบ่าแล้วให้มาสเตอร์เข้าไปในช่องระบายอากาศนั่น
ถึงผมจะหนีขึ้นไปได้ แล้วเธอล่ะ ผมจะทิ้งเธอไว้ไม่ได้หรอกนะ เธอกำลังจะทำอะไร มารี
มันไม่สำคัญหรอกค่ะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน แต่ฉันปล่อยให้คุณตายไม่ได้
ไม่มีทางหรอกนะ ถึงเธอจะเป็นหุ่นยนต์ก็ตาม ไม่มีทางที่ผมจะทิ้งเธอไว้แน่ เรามาลองหาวิธีอื่นกัน
ไม่นะมาสเตอร์ คุณหายใจเอาควันมากเกินไป ฉันต้องหาวิธีให้เขายอมแพ้ อาชิ มาสเตอร์ ความจริงแล้วฉันต้องบอกความจริง ความรู้สึกของฉันน่ะ ที่จริงแล้ว ฉันมีความสุขกับทุกช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกับคุณ เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ฉันไม่เพียงแต่ไร้อารมณ์ แต่ยังไร้ความรู้สึกอีกด้วย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการอยู่ใกล้คนอื่นจะเป็นเรื่องสนุก แต่เวลาฉันอยู่กับมาสเตอร์มันต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองไม่จำเป็น แต่คุณก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับฉัน ไม่เป็นไร ร่างกายของฉันทำมาจากโลหะทั้งหมด ฉันจะปล่อยให้คุณตามหาฉันจากซากปรักหักพังเอง
มารีฉันจะกลับมาหาเธอแน่
ฮะ ฉันกลัวนายจะเกลียดฉัน สุดท้ายฉันก็เลือกที่จะโกหกเขา ถึงแม้ว่ามาสเตอร์จะคิดว่าฉันถูกสร้างขึ้นมา แต่ความรู้สึกของฉัน อย่างน้อยก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น
รี มารี มารี
เอ๊ะ ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอ
คุณควรขอบคุณมาสเตอร์สำหรับเรื่องนี้นะ เรามาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับหน่วยตำรวจพิเศษหลังจากนั้นได้ไม่นาน และช่วยทั้งคุณทั้งมาสเตอร์ได้ทันที โดยที่สภาพของคุณก็คือใกล้ตาย หลังจากที่มาสเตอร์ออกมาได้ไม่นาน เขาก็บอกว่าจะใช้เงินแล้วก็ทุกๆอย่างที่มี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ยังไงก็ต้องช่วยคุณออกมาให้ได้ และแล้วมาสเตอร์ที่เกลียดมนุษย์เข้าไส้กลับคุกเข่าขอร้องพวกเราซะงั้น นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นมัน หน้าที่เหมือนมนุษย์ของเขาเน่ะ แต่ตอนนี้พวกเรากำลังซ่อนตัวและรักษาคุณอยู่ โดยใช้ข้ออ้างว่าอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุงรักษา แต่ถ้าคุณหายเป็นปกติแล้วช่วยกลับไปทำงานทันทีด้วยนะครับ
ปีศาจ ขออนุญาตค่ะ
อ๋อ มา มารี
มาสเตอร์ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการซ่อมบำรุงฉันนะคะ มันทำให้ฉันมีความสุขมากเลยค่ะ ฉันสามารถรับใช้คุณได้อีกครั้งแล้วนะคะ
มารี เธอ เป็นไป เป็นไปไม่ได้ว่าไหม อ๋อ เปล่า ไม่ไม่มีอะไรหรอก ในตอนนั้นฉันคิดว่าฉันเห็นมารียิ้มเหมือนมนุษย์ผู้หญิง แต่ฉันต้องคิดไปเองแน่ๆ เพราะตอนนั้นฉันกำลังขาดสติ ใช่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 ดังนั้นหยุดความคิดนี้ซะ มันไม่สำคัญหรอกนะเพราะฉันตกหลุมรักหุ่นยนต์นี่ ไม่มีทางที่ฉันจะชอบมนุษย์ <laughs> ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ดูเหมือนว่าวันเวลากลไกของฉันคงจะต้องดำเนินต่อไปอีกสักระยะ